คุณยายวัย 70 นำเงิน 3 ล้านไปฝากธนาคาร แต่ขอพบผู้จัดการก่อน พนักงานจึงพาไปพบ ผู้จัดการเลยถามยายว่า คุณยายเอาเงินมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะ ยายก็บอกผู้จัดการไปว่า เล่นพนันมาจ้า ยายไปพนันอะไรมาล่ะครับ เนี่ย ผู้จัดการถามต่อ <laughs> ยายก็บอกว่า ไม่มีอะไรมากหรอกพ่อหนุ่ม อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ไหนลองมาพนันกันสัก 100,000 เอาไหมล่ะ ว่า 9 โมงเช้าพรุ่งนี้ไข่ของพ่อหนุ่มจะเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> ผู้จัดการหัวเราะลั่น ล้อเล่นนะยาย แต่ว่าจะพนันกันจริงเหรอ ยายบอกด้วยความมั่นอกมั่นใจ เอาสิ ยายมีเงินตั้งเยอะแยะ <laughs> ผู้จัดการเห็นว่าไม่มีทางที่ไข่ของตนจะเป็นสี่เหลี่ยม เลยตอบตกลงรับคำท้า และก็นัดแนะว่าพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าจะมาพบกันอีกที <laughs> ตลอดทั้งวันผู้จัดการไม่มีอันทำงาน เฝ้าคลำแต่ไข่ตัวเอง ว่ามันยังกลมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า รุ่งเช้าตื่นขึ้นมา ผู้จัดการก็ไม่ลืมที่จะตรวจสอบว่าไข่ตัวเองยังกลมอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> และก็กระยิมยิ้มย่องด้วยความมั่นใจ เพราะว่ามันยังกลมเหมือนเดิมจริงๆ วันนี้รวยแน่ 9 โมงเช้า หญิงชรามาที่ธนาคาร และก็ตรงไปที่ห้องผู้จัดการพร้อมกับชายอีกหนึ่งคน สวัสดีครับคุณยาย ผู้จัดการกล่าวทักทาย อ้าว พาใครมาด้วยล่ะเนี่ย ยายก็บอกว่า อ๋อ ท่านอัยการ คือว่ายายเห็นเงินพนันน่ะมันมาก ก็เลยพาท่านมาด้วย ผู้จัดการยิ้มเล็กน้อย คุณยาย ผมเสียใจด้วยนะ ยายอ่ะแพ้พนันผมแล้วแหละ ไข่ผมเนี่ยยังกลมอยู่เลย นี่ไง ว่าแล้วผู้จัดการก็จัดแจงปลดกางเกงลง และก็เรียกหญิงชรามาตรวจสอบ <laughs> ยายก็เลยเดินไปลูบๆ คลำๆ ไข่ผู้จัดการ ขณะที่ยายกำลังคลำไข่ผู้จัดการอยู่นั้น ผู้จัดการเหลือบไปเห็นอัยการที่มากะยาย กำลังเอาหัวโขกกำแพงติดๆ กันหลายครั้ง เลยถามยายว่า ยาย ยาย อัยการเขาเป็นอะไรเนี่ย ยายยิ้มเล็กน้อย แล้วก็บอกว่า เขาแพ้พนันยายน่ะ คือยายบอกเขาว่า ภายในเที่ยงวันนี้ ยายจะได้คลำไข่ผู้จัดการธนาคารในออฟฟิศของผู้จัดการเองเลย อัยการเขาไม่เชื่อ เราเลยพนันกัน 500,000